แล้วถ้าใครสนใจนะคะ
แม่ทำให้
อยากสนุกเหมือนเจ้าสองคนนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ นี่ซื้อได้ตาม 7-Eleven ทุกสาขาเลย ราคา 199 บาทเองนี่ไง
ดูนะจะทำให้ดู Active Kid Channel สวัสดีครับวันนี้พี่ยาหยีกับน้องอัยจะมารีวิว
สวัสดี
โอ้ยใจเย็น่ๆโอ้
นี ที่จอดรถ
ยโดนหน้าเลยมัวแต่แย่งกัน นี่เป็นของเล่นที่จอดรถ Parking Carage นะคะ นี่สำหรับตัวนี้เป็น New Series คือเป็นตัวใหม่เซตใหม่ ถ้าเพื่อนๆติดตามช่องเราเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราอ่ะ
จะรู้ว่าเราเคยดู
เคยรีวิวคล้ายๆกันไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แตกต่างจากตัวเก่าตรงที่มันมีสเต็ปขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ
แล้ว ตัวเก่าเป็นรถก่อสร้าง
ใช่แต่ตัวนี้เป็นรถนี่รถเป็นรถเก๋งรถยนต์นี่เท่มากเลยสีแดงกับสีน้ำเงิน
รถแข่ง เร็วอยากเล่นแล้วแกะเลยแกะเลย
อ่ะให้น้องไอแกะเลยวันนี้
จะเทแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวจะเทแล้วนะ
1 2 มือใหญ่อยู
แกะเสร็จแล้ว นุ้ยระวังเดี๋ยวของหาย
่
แสดงว่าข้างในมันมีชิ้นใหญ่โอ้ยมันสีสันสวยงามมากเลยอันนี้เซตนี้
รถเอารถนี่
นี่พอแกะออกมาแล้วนี่มีเป็นแบบนี้เลย
เรียงเสร็จเป็น ทั้งหมดก็จะมีนี่นะคะเป็นทางตรง
ตรงนั้นน่าจะเป็นตัวที่เป็นชั้นวางอะค่ะ
ก็อันนี้เป็น
เป็นข้อต่อที่จะเป็นทางขึ้นทางลง
ข้อต่อ แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรไมู่รู้
ซุ้มประต ค่ะ แล้วก็จะมีที่น้องไอถืออยู่
แล้วก็จะมี เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
จะเป็นพวกป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ
นี่นะคะเป็นป้ายสัญลักษณ์แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์
อันนี้สนุกมากเลย มาไหนให้เพื่อนๆดูสติกเกอร์ มองไม่ชัดค่ะ นี่สติกเกอร์เยอะมาก
อย่าพึ่งนะแม่อ้อยตัดตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวยาหยีจะตัดตรงนั้นค่ะ มาเรามาช่วยกันประกอบนะคะ
ระหว่างที่รอผีตัด
น้องไอช่วยแม่เอาประกอบได้ไหมครับ
เออได้ฮะ
ได้ครับ
ประกอบไม่เป็นนะ
ได้ครับ
แล้วจะประกอบเป็นไหมอ่ะ
ต้องคิดด้วยต้องคิดด้วย
นี่ไงมีแบบน้องไอดูตามแบบค่ะลูก ตอนแรกเราต้องเอาสีนี้ก่อน แล้วก็มีข้อต่อ2-3ทาง ต่อข้อต่อ2ทาง
อันนี้ต่อไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่อ้อต่อเอง
แล้วเราจะทำนั่งทำอะไรอ่ะ
น้องไอคอยส่งของให้แม่อ้อแล้วกัน เดี๋ยวแม่อ้อจะคอยดูว่ามันมีอะไรบ้าง
โอเคถ้าเราผีตัดเสร็จเราจะแปะสติกเกอร์ให้
อันนี้นะคะเราก็ต่อเป็นด้านล่างก่อน พอได้ด้านล่างมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเขา
เห็นไหมมันแข็งยา
ต่อทางขึ้นยังไง
นี่ไม่ได้
เป็นอันนี้กันไม่ให้รถล้ม กันไม่ให้รถล้ม
ตรงนี้ไม่ต้องตัด
ไหนคะไม่ต้องค่ะลูก
โอ้ยทำไมตัดลำบากจัง
เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่เอาต้องวางตรงไหนเนี่ย <laughs> นี่ไง เห็นไหม แล้วก็สไลเดอร์ต่อด้วยทางลงอันนี้
ตั้งนานแล้วยังเหลืออยู่เลยเพราะว่าเราไม่ได้เอาไป
เขาก็ให้มาเผื่อ
เผื่อมันหาย แล้วเผื่อเวลาที่เราแปะไม่ตรง
เดี๋ยวลืมแล้วทำขายอย่างนี้แหละ อ้าว ต่อไปต่อมาเสร็จแล้วค่ะ เหลืออะไรเนี่ยเหลืออันนี้อันนึงเหลือตรงไหน
นี่นายได้แล้ว
นี่นายโอ้ของน้องไอทำเก่งมากเลยไอวงกลมวงกลมตรงนี้คือเราจะเอาป้ายมาจอดนะคะป้ายสี่เหลี่ยมตัว P ของน้องไอทำอันนี้ใช่ไหมครับทำป้าย stop ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆดูป้าย stop น้องไอนี่ เห็นไหมเด็กน้อยก็ทำได้
ใช่ไม่
ง่าย
แล้วขอกลวย
ยาก
ขอสติกเกอร์แม่เอารถไว้ตรงนี้ก่อน
แม่ครับแกะอันนี้ให้หน่อยครับ
นี่ ตรงนี้ เป็นตัว P
PPP
อันนี้ก็แล้วแต่เราจะแปะเลย
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ นี่
นี่จัดเสร็จแล้ว
โอ้ยออกมาสวยมากเลยอะค่ะนี
แม่ขอเล่นรถแม่ขอเล่นก่อนนะ
่
ปึ๊บจับ
ที่มันแตกต่างจากอันเดิมคือนี่มันจะมีเป็นทางเข้าใช่ไหมแล้วมันก็จะมี step ขึ้นไปให้สูงขึ้น
ใช่ใช่
แล้วอันเนี้ยมันซีรีส์เนี้ยมันพิเศษตรงที่มันไม่ต้องตัดกล่องไงอันที่แล้วเราต้องตัดกล่องมาเป็นป้ายข้างหลังไงกล่องมันก็เสียเราก็ไม่สามารถเก็บของเล่นใส่กล่องเหมือนเดิมได้
ดูนะแม่จะ
แต่ว่าซีรีส์เนี้ยเห็นไหมพอต่อนั้นเสร็จแล้วเราก็ยังมีกล่องอยู่ซึ่งเด็กๆพอเล่นเสร็จเนี่ยก็สามารถเก็บของเล่นใส่กล่องได้ค่ะ แล้วรถอันนี้ก็เป็นเหล็กด้วยก็จะทนทานมากเลย ไหนลองทำให้เพื่อนดูสิคะ
เตรียมตัวขึ้นนะ
ไหน เข้าไปแล้ว เอ๊ะเชิญครับ
แม่ขอลองก่อนสิ
น้องไอมาสิ
ตรงนี้แล้วก็
ออกทางนั้นเลย
เอ้าทำเราจะขึ้นไปบนนี้ได้ไง
ฟิว กระโดดขึ้นไปเลย
จะไปแล้วนะ
มาเลย
ดี
โอ้ย
รถคว่ำเลย
ปล่อยดีๆสิ ว้า
เย้คราวนี้ไม่คว่ำ
ว สำเร็จแล้ว
ตาผีแล้ว
นี่
นี่
ทั้งสองเซต
เพื่อเพิ่มความสนุกเป็น2เท่านะคะเราก็เลยเอา
แต่ว่าอันนี้หายไป
แม่ขอเริ่มก่อน
เซตเก่ามารวมกับเซตใหม่นี่เดี๋ยวดู
ดูนะขอเริ่มก่อน
เราเอาทางลงมาต่อกันเอ้ยไม่ได้
นี่ นี่
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
จะตกตาพี่อาหยีแล้ว
พี่หยีลองทำสิ ต้องใช้แรงเยอะๆมันถึงจะสามารถมาอีกฝั่งหนึ่งได้เฮ้ย
รถคว่ำ
เอามา นั่นไง ต้องไงทำได้ด้วยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ค่ะยาหยีเราไม่ได้ใช้ให้มันเหวี่ยงอย่างนั้น นั่นไงเห็นไหมใช่
อย่างนี้อ่ะ
โอ้สนุกมากเลยคราวนี้
ว้า
ทั้งสองชุดนี้ชุดที่แล้วน่าจะขายหมดไปแล้วนะคะไม่เห็นแล้วตอนนี้ในเซเว่นจะเห็นชุดนี้อยู่
โอ้ยติด
ทำไม
เดี๋ยว พอก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อเนาะถ้าชอบ
ยังถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย ตรงลูกของพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้หรือเปล่า
ดูนะ
ไม่ใช่